สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนกับผมมาพ้อครับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จ่าบอลในแนวแซ่บๆฝากต้อนพี่น้องครับผม เป็นปิ้งปลาไข่ได้อพี่น้องปลาเสื่อมไข่ โอ้ย ใส่กับตำบักหุ่งแซ่บๆนะครับพี่น้อง มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับผม อืม เอาออกกัน พี่น้องเลย อืมเนื้อปลาเสื่อมไหม โอ้ฮ้อนๆเลย อืม กับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง อืม ฮ้อน เนื้อปลาเสื่อมงามๆ หลายบ่องหลายบ่อนก็เอิ้นปลาเสื่อมบางหม้องก็เอิ้นปลากด อืมเอิ้นได้ทั้งสองล่ะ อืม นี่พี่น้องเนื้อขาวๆเลย อืม ขาวๆนุ่มๆไปเลย อืม ตำบักหุ่ง เอาออกจากไม้หีบก่อน อืม หาไข่สู่พี่น้องมือมัน นี่ครับพี่น้อง ไข่ปลา อืม สุดยอด หมองแซ่บ อืม อืม ไข่มัน มันขนาดไข่ อืม <coughs> เมืองไข่ปลาเสื่อมพี่น้อง มันขนาดเลย ครับตำบักหุ่งแซ่บๆมัน ปิ้งทาเกลือนี่โอ้ย่างคักอีหลี ปลา เนื้อเพิ่นบ่ค่อยมีก้างปานใดเด้อพี่น้องเป็นปลาเนื้ออ่อนครับ ตำบักตำบักหุ่งก็นัวบักอย่างคักบัด อืม อืมเมืองไทย ไข่มันดีขนาด ตำบักหุ่งนัวๆพี่น้อง ใส่กับปิ้งปลา ทาเกลือซื่อๆนี่ล่ะ สุดยอดความแซ่บ ห่วย มัน ไข่ปลามันคักยามนี่ ปลามันลงดี ยามฝนพี่น้อง มันขนาด อืม เยี่ยม อืม เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆครับผมปิ้งปลาไข่ทาเกลือ ใส่กับตำบักหุ่งนัวๆครับผมพี่น้องอย่างแซ่บนะครับเด้อ กินแล้วคือฮอดทุ่งฮอดท่าแล้วตัว <laughs> เอาจังไดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ เมนูใดก็สิหาฝากต้อนพี่น้องเรื่อยๆครับผมขอบคุณหลายๆที่พี่น้องที่ตามรับชม ขอบพระคุณหลายๆครับผม